ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Poolsak Inderis นะครับ รหัสนักศึกษา 5310060107 นะครับ ครั้งนี้นะครับจะมาสาธิตการทำตัวนี้นะครับ เป็นตัวเฟรมจักรยานนะครับ ก็จะมี การขั้นตอนการทำนี้นะครับ ก็สเก็ตลงไปบน live plane นะครับ เป็นรูปทรงคร่าวๆก่อนนะครับ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มอย่างนี้เลยนะครับ ก็มีเส้น center line ตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็กำหนดขนาดตามหนังสือเลยนะครับ ผมก็จะลากเส้นให้ดูเป็นกระสายกันนะครับ โอเค ตรงนี้ ต้องยาวนิดนึงนะครับ ต้องยาวออกไปนิดนึง จริงๆแล้วจะต้องเป็น เส้น แบบนี้เลยนะครับ ขอลบนี้ลงออกไปแล้วกัน แล้วก็ให้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ชนกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ coincident กันนะครับ แล้วก็กำหนดขนาดตามหนังสือเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกำหนดขนาดอย่างรวดเร็วให้ดู เดี๋ยวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เป็นเส้น ที่กำหนดขนาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ผมก็ขอสเก็ตเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เป็นเส้นเพื่อที่จะให้เราเรียกใช้ชิ้นงาน เรียกใช้เส้นได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ก็จะลากตรงนี้นะครับ เป็นเส้น 1 เส้น เป็นสเก็ต2นะครับ แล้วก็ เป็น ลงไปบน live plane นะครับ คือต่อไปเนี่ยเราจะต้องเรียกใช้เส้นเนี่ยครับ แล้วก็ ถ้าเรา มีเส้นให้ เลือกอย่างเร็วเนี่ย ก็จะไวมากขึ้นนะครับ โอเค ก็ได้เส้นมาแล้วนะครับ อย่างนี้ 2 3 4ก็จะขอสเก็ต ลงไปตรงนี้อีกนะครับ เป็นเลือกเส้นกับจุดนี้นะครับ เราจะสเก็ต รูปวงกลมลงไปนะครับ diameter 18 นะครับ โอเค ขนาดนะครับ 18 มิล เป็น diameter นะครับ อันเนี้ยได้มาแล้วนะครับ เป็นสเก็ต5ผมก็จะสร้าง อีกนะครับ ตรงนี้ ครับ เป็นสร้าง plane ขึ้นมานะครับ ก็ได้เลยนะครับ กำหนดขนาด วาดวงกลม ลงไปที่จุดตรงนี้ กำหนดขนาด ก็คือ 18 เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็สร้าง plane นะครับ อีกหนึ่ง plane นะครับ ตรงนี้ ได้แล้วเราก็วาดวงกลมลงไปนะครับ diameter 18 เช่นเดียวกัน เห็นได้ว่าตรงนี้นะครับมีสเก็ต5สเก็ต6สเก็ต7นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ผมจะทำการ sweep นะครับ sweep ผมก็ตอนนี้ก็ง่ายแล้วครับ เลือกให้เป็นความหนาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ง่ายเลยนะครับ เลือก2อย่างนี้นะครับ โอเค เข้าไปเลยนะครับ ต่อมาผมก็สเก็ต6นะครับ sweep ตรงนี้นะครับ มีความหนา1มิล ก็จะ3อย่างนี้ โอเค ก็จะเร็วนะครับ ต่อมาก็นี้นะครับ ตรงนี้ เป็นต้องใช้สเก็ต7นี้นะครับ โอเค จะเร็วหน่อยนึง แต่ว่าต้องจับทางให้ได้นะครับ โอเคนะครับ นั่น ก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะสร้าง อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ สร้าง plane ขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะเป็นสเก็ตวงกลมนะครับ แต่ว่าครั้งนี้นะครับจะเป็นวงกลมที่ diameter ใหญ่นิดนึงนะครับ เป็น26 นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะทำการ คราวนี้เราใช้คำสั่งนี้ครับ extrude นะครับ แล้วก็ ลากลงมานะครับ ให้ตรงนี้เลยนะครับ จุดนี้นะครับปึ๊บ แต่ว่าจะต้องมีความหนาเหมือนกันนะครับ 1 มิลนะครับ โอ้ ตรงนี้ความหนา 1 มิลนะครับ แล้วก็เข้าข้างในนะครับ ได้มาแล้วก็โอเคเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จะมีอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้ ผมก็จะสเก็ตวงกลมลงไปบน มี plane ให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ right plane ของเรานะครับ ก็จะ แบบนี้เลยนะครับปึ๊บ แต่ว่า diameter ก็ใหญ่หน่อยนะครับ เป็นส่วนที่จะมาเกี่ยวกับล้อนะครับ โอเค เหมือนกันครับ แต่ว่าคราวนี้ใช้เป็น ความหนาเหมือนกันอย่างนี้ครับ แล้วก็ ตัวนี้เราจะทำเป็น2ด้านนะครับ แล้วก็ให้มี 60 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็โอเคออกมา มีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือตรงนี้นะครับ มันถลำเข้ามา ในช่องกลางของเรานะครับ ก็ทำการ extrude cut นะครับ จะทำการ extrude cut ก็ตัวนี้นะครับ convert ให้เป็น ให้เป็นเส้นก่อนนะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นสเก็ต พอเสร็จแล้วก็ออกมาครับ ไอตัวเนี้ยเราก็มาทำ extrude cut คัตแบบทะลุลงไปเลยครับ ยาวไปเลยนะครับอย่างนี้ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยสวยงาม ข้างบนก็คงจะมีเช่นเดียวกันนะครับ ลองสังเกตดู คราวนี้แล้วเราจะทำแบบเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะทำให้ดูอย่างรวดเร็วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ด้านหน้าก็ทำให้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับก็เราจะมาสร้าง plane นะครับ โดยใช้เส้นนี้นะครับ จะสร้าง plane กันนะครับ สร้าง plane เส้นนี้กับจุดนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วจะสร้างสเก็ตขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นสเก็ต 3D นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ จะให้เป็นเส้น center line นะครับ เปลี่ยน นะครับ เป็น ก็นะครับ ได้เส้น center line ตรงนี้มา เราก็กำหนดขนาดนะครับ สองฝั่ง ตรงนี้ขนาดก็คือ 55 นะครับ 55 สองฝั่งเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ โอเค เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ก็เราก็จะสเก็ต เราก็จะสร้าง plane ขึ้นมานะครับ เป็น2เส้นนะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ ก็จะได้ plane มา แล้วก็โอเคนะ เราจะวาดอะไรบางอย่างลงไปบน plane นี้นะครับ ขอขยายนิดนึง พวก plane อื่นนะครับ ของที่เราใช้ไปแล้วเนี่ย เราขอซ่อนไว้ก่อนเพื่อได้ไม่เกะกะลูกตานะครับ นะครับ ซ่อน plane ไว้ อันนี้ plane นี้เราก็ใช้นะครับ ใช้เข้ามาครับ หันมาปึ๊บนะครับ ก็มาวาดวงกลมกันเลยนะครับ ลงไปบน plane นี้นะครับ สเก็ตวงกลมบน plane นะครับ สังเกตเส้นนะครับ วงกลมลงไปบน plane นี้ สักครู่ วงกลมลงไปบนวงกลมวงกลม โอเคนะครับ เส้นนี้นะครับ ให้มันสัมผัสกันนะครับ ชนกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะลากเส้นนะครับ เส้นตรงมาอย่างนี้ครับ ลากยาวมานี่เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ ลากยาวปึ๊บมานี่นะครับ แล้วก็ trim นะครับ trim ตัวนี้ออกไปนะครับ ผมก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ผมจะกำหนดขนาดนะครับ ให้กับวงกลม เป็น diameter 27 ก็ต้อง57 ก็เป็น 57 ส่วน 2 นะครับ รัศมีของมันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะ มาสร้างสเก็ตลงไปนะครับ sketch plane นะครับ สร้าง plane มาปุ๊บทำอะไรครับ เหมือนเดิมครับวงกลมลงไปตรงนี้นะครับ กำหนดขนาดนะครับ 18 นะครับ โอเคนะครับ ก็ไปเลยครับทำออกมาทำการ sweep นะครับ sweep โอเค sweep อันนี้ไปตามนี้ อย่าลืมความหนานะครับ ความหนา 1 มิล แล้วก็เข้าด้านในนะครับ หมายถึงถ้าหนา1ถ้าเราไม่กดนี่มันจะหนาออกมาด้านนอกนะครับ ให้วัด diameter หลักของเราคือ 18 มิลลิเมตรอยู่ด้านนอกนะครับ โอเค ติ๊กถูกออกมา ก็จะได้แบบนี้มาแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับ ตรงนี้เราต้องทำการเจาะรูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำเลยแล้วกัน ก็ตัวนี้ เมื่อสักครู่นี้เราทำเร็วไปหน่อยนะครับ น่าจะรอทำพร้อมกัน ไม่เป็นไรทำอีกครั้งหนึ่งเพื่อการทบทวนนะครับ ได้มาแล้วก็ ชุดคัด ลงไปลึกๆหน่อยนะครับ โอเค ลึกพอ ปึ๊บก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ มาทำด้านล่างอีก วาดด้านล่างนะครับ โอเค ตอนนี้ตีลังกางงแล้วครับ กลับมาแล้ว plane นี้ก็ซ่อนไปเลยนะครับ ด้านล่างผมก็จะสร้าง plane ก่อนอื่นก็ขอสร้างสเก็ตนี่ก่อนนะครับ 3D 3D ก็สเก็ตเส้น เหมือนกันนะครับ ออกไปแบบนี้ แล้วก็ มาด้านนี้ ทั้งสองอันนี้จะต้องเป็นเส้น นี่นะครับ center line แล้วก็กำหนดขนาดเหมือนกันครับ จริงๆแล้วกำหนด 55 ความยาวทั้งหมด คือ 110 กำหนดด้านข้างนี้55ก็ได้ครับ โอเค ได้มาแล้ว ผมก็จะสเก็ตลงไปนะครับ จะต้องสร้าง plane ก่อน เอาอันนี้ กับอันนี้นะครับ เป็นพื้นฐานของ plane นะครับ ได้ plane มา ตัวนี้ซ่อนไปนะครับ ได้มาแล้วนะครับ plane นี้ก็แอบไว้นะครับ ตัวนี้ขยายนิดนึงนะครับ จะได้สวยงาม สเก็ต เส้นลงไปนะครับ บน plane นี้ ก็ลากไปเลยนะครับ ผมชอบเริ่มจากทางขวานะครับ ตรงนี้นะครับ กำหนดขนาดเป็น100นะครับ แล้วก็เส้นหนึ่งนะครับ ไปถึงตรงนี้นะครับ ให้ทำมุม 170 องศานะครับ โอเค over define ไม่เป็นไร จริงๆแล้วเราจะต้องไม่ให้สัมผัสตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาตัวสัมผัสตัวนี้ออกเราก็จะสามารถกำหนดได้นะครับ เรากำหนดมุมแล้วกันนะครับ กำหนดมุมนี้ 170 โอเค ก็จะได้ตามที่เราต้องการ แบบนี้นะครับ นั้นนะครับผมก็ทำการสร้าง plane อีกแล้วนะครับ ขึ้นมา1 plane เพื่ออะไรครับ วาด เหมือนเดิมเลยครับ โอเค ตัวนี้กำหนดรัศมี 9 แล้วกัน โอเค แล้วก็วิ่งไปเลยครับ swept ครับ swept ปึ๊บไปครับ เลือกนี่แล้วเลือกนี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ทำอะไรครับ ทีนี้ก็คือ ทำความหนา 1 มิล โอเค คลิกถูกออกมาได้มาแล้วนะครับ แบบนี้ เสียวๆนี่ครับ เกือบจะหลุดขอบครับ ไม่เป็นไร ก็ ทำให้สองฝั่งเหมือนกันก็คือ อะไรครับ mirror ครับ ถูกต้องนะครับ mirror อยู่นี่ครับ ผมก็เลือกเนื้อครับว่าจะ mirror อันไหนครับ เลือกอันนี้คือกระจก mirror ก็คือใช้ right plane เป็นตัวกระจก ก็ได้มาแล้วแบบนี้ โอเค ออกมาถูกต้อง เสร็จเรียบร้อย ก็เก็บรายละเอียดตรงนี้อีกแล้ว หลายทีแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ โอเค โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ ครับพอได้มาแล้วอย่างนี้นะครับ ก็ จะสร้างส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นส่วนที่จะมาเกี่ยวล้อนะครับ ก็จะต้อง สร้าง plane ขึ้นมานะครับ ผมจะสร้าง plane ขึ้นมาโดยให้ เลือก right plane นะครับ แล้วก็ให้อันนี้ออกมาตรงนี้นะครับ50นะครับ50 มิลนะครับเพื่อจะสร้างตัวเกี่ยวล้อนะครับ โอเคแบบนี้ จากนั้นนะครับก็ลงไปดูข้างล่างนะครับ โอเค ซูมเข้ามา นี้หลอกตาครับ ลบไปเลยนะครับ ตรงนี้ลบหมดนะครับไม่ได้ลบนะครับ เป็นซ่อนนะครับ โอเค ผมก็จะสเก็ตลงไปนะครับ บน plane นี้ ทีนี้เนี่ย ก็จะสเก็ตลงไปเป็น ประมาณนี้นะครับ พยายามสเก็ตให้ใกล้เคียงกับ ขนาดตามหนังสือนะครับ ตอนกำหนดขนาด มันจะได้ไม่มั่วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็จะสเก็ตไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำหนดขนาดอย่างรวดเร็วให้ดูนะครับ ก็ช่วยๆคือกำหนดไว้คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะกำหนดอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับก็ได้แล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นที่กำหนดขนาดเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้เพิ่มเติมบางส่วนที่อาจจะไม่ได้กำหนดไม่ครบก็กำหนดเพิ่มไปนะครับ ให้มัน ดูแลเหมาะสมนะครับ จะลอง กดกำหนดให้เป็น fully defined ดู โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่จากนั้นนะครับ เราก็เอาสเก็ตรูปนี้นะครับ ผมก็ลองสเก็ตหลายครั้งนะครับ จนดูตัวเลขมันสเก็ต32 แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร ทำการ extrude ออกมานะครับ ต้องดูทิศทางนะครับ ให้มันออกมาทางนี้นะครับ โอเคแต่ขอแค่ 75 มิลพอนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย ปึ๊บ สวยงามมากนะครับ ด้วยความอุตสาหะนะครับ โอเค เอาไออันนี้นะครับ เราทำการ mirror นะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่ง mirror ด้วยกับ กระจกของเราก็คือ แกน right plane นะครับ ก็จะเกิดไปอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมาเลยนะครับ โอเค พวกเส้นเหล่านี้นะครับ เป็นเส้นช่วยล่างอะไรอย่างนี้ครับ ก็เพื่อความสวยงามครับ ก็ซ่อนไปนะครับ โอเค แล้วก็ plane นี้ก็ซ่อนนะครับ plane 4กับ plane 9นะครับ แล้วก็ซ่อนไป ก็ได้มาเป็นตัวโครงจักรยานอย่างนี้นะครับ อาจจะต้องมีเพิ่มเติมตกแต่งนิดหน่อยก็เอาไว้โอกาสหน้าตอนที่เราจะประกอบแล้วกันนะครับ แต่ครั้งนี้ขอใส่ ก็ใส่วัสดุแล้วกัน ก็คงจะเป็น สตีลแล้วกันนะครับ นะครับ ก็ใส่เป็นวัสดุสตีลนะครับ ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ